มาเอาอีกที่หนึ่ง
เข้าไปดูลูกเข้าไปดูมีอะไรนะ
เราเป็นคนจะใส่ ฮึบโอเค โอเคค่อยๆค่อยๆไม่เป็นไร ไม่เป็นไร อยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆใจเย็นใจเย็นสบายแล้ว เห็นไหมเขาก็โอเคอยากออกนิดนึงให้เขาออกช้าๆไม่วิ่งหนี โอเคชินแล้ว
งงนะครับว่ามันคืออะไรอยากใช้ไหมทวิตลองเข้าไปขี้ไหม ลองเข้าไปขี้ไหม สวัสดีครับผมบอยรีวิวของนะครับวันนี้นะครับผมมีกระบะทรายแมวแบบแห่งโลกอนาคตแบบโดเรมอนเลยนะครับมารีวิวให้ดูกันนะครับตัวนี้เป็นกระบะทรายแมวตัวใหม่ล่าสุดเลยนะครับผมลองสั่งมาจากในอินเทอร์เน็ตนะครับพอเห็นแล้วมันนึกถึงไอ้เนี่ยการ์ตูนเรื่องนึงอ่ะขาวๆอ้วนๆเป็นหุ่นนะครับชื่ออะไรนะ Big Hero อะไรประมาณนะครับชื่อการ์ตูนชื่อ Big Hero นะครับ
Hello, I am Baymax, your personal healthcare companion.
วันนี้นะครับผมจะมารีวิวกระบะทรายแมวแบบเก็บขี้อัตโนมัติโดยที่เราไม่ต้องไปเก็บขี้เองแล้วนะครับโอ้โห อันนี้ดีมากนะครับเพราะว่าที่ออฟฟิศมีแมวนะครับ2ตัวนะฮะแล้วก็คราวนี้ เรามีเวรเก็บขี้เก็บอะไรกันนะครับมันก็แบบโหเหม็นอะทั้งฝุ่นทั้งอะไรพวกนี้นะครับตัวนี้นะครับหมดปัญหาครับผมโอ้โห สั่งมาไว้ที่ออฟฟิศเลยนะครับบ้านไหนที่เลี้ยงแมวใครที่เป็นทาสแมวนะครับต้องดูคลิปนี้นะครับมีประโยชน์มากนะครับโอเคครับเราไม่รอช้าเรามาดูกันเลยดีกว่าว่าเจ้าตัวนี้มันทำงานกันยังไงแล้วเขามีอะไรให้มาบ้างแล้วมันพิเศษยังไงนะครับผมว่ามันน่ารักดีอ่ะ มันกลมๆมันดูสะอาดสะอ้านมันดูเป็นมิตรต่อเรานะครับภายนอกดูดีเรียบหรูดูดีนะครับไม่มีปุ่มอะไรที่จะต้องไปตั้งค่าอะไรเลยนะครับมีปุ่มเดียวปุ่มด้านใต้ตรงนี้นะครับปุ่มเดียวนะครับ ไม่มีอะไรที่ต้องตั้งอะไรเลยเรามาดูด้านในก่อนดีกว่าด้านในตัวนี้นะครับมีความปลอดภัยมีความสะอาดไอตัวรูที่แบบ จะทิ้งขี้อ่ะเวลาแบบมันหมุนอ่ะแล้วขี้มันจะออกอ่ะมันจะทิ้งด้านบนนะครับเพราะฉะนั้นเวลาแมวมันลงไปปุ๊บมันจะไม่ไปติดอยู่ปกติตัวเก่ามันจะอยู่ด้านข้างใช่ไหมครับแต่ตัวนี้มันอยู่ด้านบนอยู่ด้านข้างมันไปได้อยู่ด้านบนตรงเนี้ยมันขึ้นไม่ได้นะครับมันไม่มีที่ปีนไม่มีอะไรนะครับแล้วด้านในเนี้ยมันจะมีตะแกรงกันทรายกันขี้กันอะไรอีกทีหนึ่งนะครับก็ตัวนี้ก็ถือว่ามีความปลอดภัยมากสำหรับคนที่มองหาอยู่นะผมว่ามันโอเคเลยตัวพื้นตัวนี้เป็นแผ่นยางอย่างดีเลยนะครับนี่ ทำไมถึงต้องเป็นแผ่นยางเพราะว่าเวลามันหมุนพอมันหมุนไปตัวท็อปด้านบนนะครับตัวนี้มันก็จะแบบโป๊ะลงมาอย่างนี้เหมือนการเคาะไปในตัวนะครับเพราะฉะนั้นทรายขี้อะไรพวกนี้มันจะไม่ติดอยู่ที่ตัวตรงพื้นตรงนี้นะครับตัวนี้คือพัฒนามาแบบโอเคเลยอ่ะดีมากพาไปดูข้างนอกก่อน ด้านหลังครับ นี่คือตูดของน้องนะฮะนี่นะฮะตูดของน้องนะครับตูดของน้องเนี่ยเวลาเราจะเอาอื้อออกไปทิ้งนะฮะง่ายมาก ป๊าด แค่ดึงลิ้นชักออกมานะฮะแล้วตัวนี้เราใส่ถุงไว้นี่เขาแถมถุงมาด้วยนะฮะเราก็จะใส่ถุงแบบนี้นะครับ นี่ แล้วก็ใส่กลับเข้าไป พอเวลาเครื่องทำงานปุ๊บอึก็จะอยู่ในถุงนะครับก็เวลาเราทิ้งเราแค่ดึงออกมาโป๊ะ อึเต็มแล้ว ปิด ปุ๊บทิ้ง เสร็จไม่ต้องมานั่งตักนั่งร่อนนั่งอะไรอย่างนี้ครับโอ้โหง่ายๆสบายๆภายนอกโดยรวมก็จะมีประมาณนี้นะครับมีหลักๆก็คือมีที่เข้าไปกับตัวที่ทิ้งนะครับโอเคเดี๋ยวผมปิดลิ้นชักเดี๋ยวจะให้ดูการทำงานนะฮะนี่แล้วบอกก่อนว่าตัวนี้เปิดได้ด้านข้างเปิดได้นะครับกดเปิดปุ๊บมันก็จะเปิดออกมา บางคนห่วงเรื่องการทำความสะอาดนะครับไม่ต้องห่วงนะฮะทำความสะอาดง่ายมาก ตัวนี้นะครับเราแค่เปิดออกมานะครับแล้วก็ตัวนี้ นี่คือเวลาอึออกมามันจะออกรูนี้นะฮะรูตรงนี้นะครับเราสามารถถอดล้างได้หมดทุกชิ้น สะอาดไม่ต้องห่วงคือ ไม่ต้องกังวลอะว่าเฮ้ยจะทำความสะอาดยากหรืออะไรนะครับทำความสะอาดไม่ยากนะครับตัวนี้ง่ายมากนี่นะครับทรายแมวของเรา เทลงไป โอเค โหยพอดีเป๊ะเลยอะ น่าจะ เกินมานิดนึง น่าจะลงไปประมาณ นี่เหลือประมาณเกือบครึ่งอยู่ประมาณ7กิโลนะครับลงไปประมาณนั้นได้นะโอ้ ฝุ่น <laughs> โอเคครับนี่พอเราเทลงไปแล้วนะครับเราก็กดให้มันโก้ไปทีนึงมีเซ็นเซอร์ตัดการทำงานอัตโนมัติรูเนี่ยอยู่ด้านบนน้องแมวเข้าไปไม่ได้ปลอดภัย 100% เลยครับตัวนี้ถือว่าเจ๋งมากเลยสำหรับทาสแมวนะฮะอย่างเราๆนะฮะ นี่นะครับเขาก็ทำการ reset มาไว้ที่ 0.0 กิโลแล้วนะครับเรียบร้อยตรงนี้คือพร้อมใช้งานนะครับเมื่อกี้ผมเอานี้ขึ้นมาเพราะว่าทรายมันล้นออกมาข้างนอกนะครับ เรียบร้อย 0.00 กิโลเมื่อกี้มันเป็นอยู่ที่ 00 นะครับ เมื่อกี้ผมเอามือกดด้านบนไว้นะครับเปรียบเสมือนมีแมวเข้าไปนะครับ โอเค พอนั้นเสร็จแล้วปุ๊บแมวออกไป พอแมวออกไปนะครับพอขึ้นเวทเนี่ยมันหมายความว่าให้รอก่อนนะครับพอแมวออกไปปุ๊บมันก็จะทำการหมุนหมุนเพื่อเก็บขี้แมวนะครับก็ไม่ต้องทำอะไรเลยนะอันนี้เราแค่รอแป๊บหนึ่งนะครับ นี่นะครับนี่ พอแมวออกไปสักพักหนึ่งนะครับเขาก็จะทำการหมุนเก็บขี้ไปเองโดยอัตโนมัติเลยนะครับเราไม่ต้องทำอะไรเลยสบายตัวนี้ผมแนะนำเลยนะครับเขามีเซ็นเซอร์ป้องกันได้แบบ 100% เลยเซ็นเซอร์เนี่ยพอเวลาแมวเข้าไปมันหยุดการทำงานอัตโนมัติโดยทันทีนะครับแล้วรูที่ทิ้งขี้แมวนะครับอยู่ด้านบนนะครับเพราะฉะนั้นปลอดภัยน้องขึ้นไม่ได้แน่นอนสำหรับพวกแมวซนๆนะครับโอเคนะครับก็เอามาฝากกันนะครับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ให้ด้วยแล้วมารอดูต่อไปว่าคลิปต่อไปจะเอาอะไรเจ๋งๆมารีวิวให้ดูกันอีกขอบคุณครับบ๊ายบาย